ในหนึ่งวันน่ะทำอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มจากตอนเช้าเนี่ยก็คือไปถ่ายรถในงานหลักให้กับ เอ็ม เอ็น เอส ประดับยนต์ แต่ว่ารถแต่ละคันน่ะมันต้องรอแต่งสักพักหนึ่งถึงจะครบสมบูรณ์ ก็จะมีเวลาไปทำคอนเทนต์ส่วนตัวนิดนึงแวบหน่อยนึง ก็เลยพุ่งไปเลยที่วัดเทียนถวายจังหวัดปทุมธานีที่ประจำครับอยู่ได้ทั้งวัน ทีนี้ตอนที่ไปเนี่ยก็ประมาณบ่ายโมงกว่าแล้วยังไม่ได้ทานข้าวถึงหน้าวัดเทียนถวาย แต่ยังไม่เลี้ยวไปแล้วกันขอเลยไปดูก๋วยเตี๋ยวเค็มก่อนเป็นร้านประจำนะครับ เลยทางเข้าไปแค่นิดเดียวเข้าไปในซอย ร้านเขาจะอยู่ขวามือตรงพุ่มไม้ใหญ่ๆเนี่ยแอบดูปุ๊บอ่าในตู้ยังมีก๋วยเตี๋ยวอยู่ แต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้มากินก๋วยเตี๋ยวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนแซวว่าอะไรๆก็ถ่ายแต่ก๋วยเตี๋ยว แต่ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณอร่อยจริงๆนะ ครั้งนี้กินกะเพราครับ ร้านเขาหยุดพุธพฤหัสแล้วก็ศุกร์นะครับ ส่วนกระเพราเนี่ยแตกต่างแน่นอน กระเพราเขาใช้พริกแห้ง บอกว่าเผ็ดก็คือเผ็ดเลย มีแค่หมูกับกระเพราแต่ที่พิเศษหน่อยคือเป็นเหมือนกับลูกเล่นของร้านเขาเขาจะใส่กากหมูเจียวกรอบๆอะครับเป็นแคบหมูกรอบๆอะใส่เข้าไปด้วยอารมณ์เหมือนเรากินหมูสับผสมหมูกรอบเลย และนี่ก็ถือว่าเป็นข้าวเช้าของผมตอนบ่ายโมงสามสิบนาที หลังจากนี้ก็คือเข้าวัดถ่ายนก วันนี้อังคารที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะ สิบสี่นาฬิกาสามสิบแปดนาที ตอนนี้อยู่ที่วัดเทียนถวายนะ ก็วันนี้จะเน้นเป็นภาพนิ่งนะ ไม่ได้เป็นภาพเคลื่อนไหว ไปดูกันว่าวันนี้จะได้นกอะไรบ้าง ยังมีคนที่เขามาแอบถ่ายเราอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งคน ช่องอะไรนะ อีทบ่าวข้าวเหนียว พาเลาะ ใช่ไหม
บ่าวข้าวเหนียวพาเลาะ
บ่าวข้าวเหนียวพาเลาะ นั่นแหละ เราจะเจอคนที่ทำคอนเทนต์หลากหลายละเดี๋ยวนี้ โดยเฉพาะในวัดเทียนบอกว่าถ้าใครใครชอบดนตรีเจอแน่นอน คนนี้ <laughs> เจอบ่อยด้วย ไม่ต่างกันว่ามาวัดเทียนถ้าเป็นสมัยก่อนนะ มาวัดเทียนถ้าไม่เจอผมก็แปลกละ <laughs> เพราะว่าผมอยู่นี่ตลอด ถ้าว่างก็คือเข้ามาตลอดอย่างวันนี้ก็ว่างนะ ไปละ ตอนนี้เห็นอีเสือแล้วเกาะสายไฟอยู่ บางคนเขาจะไม่ชอบถ่ายนกเกาะสายไฟนะ คือในวัดเทียนถวายเนี่ยมันถ่ายนกง่ายใช้เสียงดังได้ แล้วมีนกหมุนเวียนทั้งวันแล้วก็ใกล้สถานที่ทำงานแค่วันนี้นะครับ ก็เลยแวะถ่ายที่วัดนี้ถ่ายภาพนิ่งง่ายกว่าภาพเคลื่อนไหว แล้วก็บางทีนกเกาะแค่หนึ่งวิสองวิเรายังไม่ทันเซตกล้องภาพเคลื่อนไหวนกอาจจะไปแล้วก็เลยขอเป็นภาพนิ่งแทน ใกล้มาก เมื่อกี้กำลังหัวขวานอยู่ใกล้ๆเลยตรงรถสีเหลืองๆเจอนกกระรางหัวขวานสามตัวนะที่ที่ที่ถ่ายได้คือตัวเดียว กระรางหัวขวานบินไปด้านหลังอีกสองตัวนะครับ นั่งอยู่แล้วเห็นนกไอ้กระรางหัวขวานอยู่บนยอดเสา บินไปเกาะยอดเสา ลุกไปถ่ายไกลด้วย หกโมงสองนาทีนะครับ สิบแปดนาฬิกาสองนาที พอจบเดี๋ยวไปถ่ายงานต่อเพราะว่า ยังมีงานที่จะต้องไปทำอีกนั่นแหละครับ ตั้งแต่ภาคเช้ายันบ่ายยันเย็นนะครับเขาก็จะทำกันต่อเนื่องหลายคันมาก เราก็แค่มาดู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 พอเสร็จเรียบร้อยก็คือถ่ายรูปไปทำสื่อออนไลน์ต่อ อย่างคันนี้เป็น Ford Stormtrak ที่มาเปลี่ยนหน้าตาใหม่เป็น Raptor นะครับ อ่ะสุดท้ายก็คือกลับมาถึงห้องนะครับ ตอนนี้หนึ่งทุ่มสี่สิบนาทีนะอ่ะดูเวลาอยู่ตรงนี้นะครับกำลังโหลดไฟล์เข้ากับคอมพิวเตอร์นะฮะเพื่อจะเอามาตัดต่อนะครับ คือเอามาให้ดูว่า